สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะกะมาพ้อกับผมคือเก่านะครับเซลล์รักนะครับมื้อนี้เซลล์รักจะมาอัปเดตนะครับ L4018 SP นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการผ่อนชำระเนาะ การผ่อนชำระ L40 นะครับ เบื้องต้นนะครับผมตัวนี้ก็คือดาวน์เริ่มต้น 5,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้น 5,000 บาทผ่อนแบบสบายๆเลยพี่น้องเนาะ ผ่อน 8 ปีนะครับ ผ่อน 8 ปีแบบสบายๆนะครับงวดย่อยกะไปเริ่มจ่ายเดือนมกรานะครับ เดือนมกราถึงเดือนพฤศจิกานะครับผม เดือนละ 2,000 บาทนะครับ งวดใหญ่เดือนธันวาของทุกๆปีนะครับผม ตัวนี้ก็สิได้จ่ายอยู่ที่นะครับ111,000นะครับ730 บาทนะครับ แบบสบายๆเลยพี่น้องเนาะ สำหรับ L4018 SP นะครับผม พร้อมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นก็คือใบมีดดำนาผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ สามารถเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ราคาเงินสดก็อยู่660,000 บาทนะครับผมเนาะสำหรับ L4018 SP นะครับโปรโมชั่น โค้งสุดท้ายช่วงสุดท้ายนะครับ เอาง่ายๆเลยว่า 3 เดือนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ระยะเวลาตอนนี้ก็สิเหลืออยู่ 2 เดือนนะครับ ประมาณ 2 เดือน หน่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับผมหรือว่าทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาเซลล์รักก็ได้นะครับ 0610738681 นะครับเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นใดก็สามารถ ทักหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาให้เซลล์รัก รีวิวให้เบิ่งได้นะครับเด้อนะครับเนาะถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับ เดี๋ยวเซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ